เมื่อวันที่ หก เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทาง เฟซบุ๊ก เพจมูลนิธิชัยพัฒนา เปิดเผยข่าวอันน่าปลาบปลื้มใจ ว่าสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้มูลนิธิชัยพัฒนา จัดตั้งกองทุนชัยพัฒนา สู้ภัยโควิด สิบเก้า และโรคระบาดต่างๆ เพื่อช่วยเหลือโรงพยาบาล และบุคลากรทางการแพทย์ ในการจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ และสิ่งของที่มีความจำเป็น ในการรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า โดยทุกคนสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการช่วยเหลือครั้งนี้ ด้วยการบริจาคเงินเพื่อสมทบมูลนิธิชัยพัฒนา ได้ที่บัญชีกองทุนชัยพัฒนา สู้ภัยโควิด สิบเก้า และโรคระบาดต่างๆ ทางธนาคารไทยพาณิชย์ สาขาสวนจิตรลดา บัญชีกระแสรายวัน เลขที่ ศูนย์ หก เจ็ด สาม ศูนย์ ศูนย์ สี่ แปด เจ็ด สาม ซึ่งก่อนหน้านี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงช่วยเหลือในวิกฤตการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในประเทศไทย ด้วยการพระราชทาน พระราชานุญาตให้ใช้สถานที่ของมูลนิธิชัยพัฒนา ในจังหวัดนครนายก เป็นสถานที่ฟื้นฟู ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่รักษาหายแล้ว ก่อนจะเดินทางกลับบ้านต่อไป